เอ้ยคุณปู่คุณย่าไม่สนใจป๊าป๊าเลยสนใจแต่หนูใจแต่หนูใจแต่หนู
กัดเลย
เฮ้ยกัดเลยครับ เออ อ่า
ย่าสั่นเลยเหรอครับย่าไม่ยอมย่าไม่ยอมพร้อมครับ ไปเที่ยวไหมครับ ไปเที่ยวไหมแต่ฝนตกนะออกไปไม่ได้ลูก
เออ
ออกไปไม่ได้ ลูกออกไปไม่ได้เลย เนาะ
คุยอะไรกันครับ
ถามว่าฝนตกปะครับบ้าน
ฝนตกไหมครับตกครับ
ฝนตก ตกแรงไหมครับ
ตกแรงอยู่ครับ
โอ้บ้านย่าฝนตกแรงเลย
เฮ้อ เฮ้อ เหรอ
โอ้ เหรอ
ไหนไหนเล่าให้ฟังดิเป็นยังไงเป็นไงสามตัวเป็นยังไงสามตัวเลขสามตัวลูกจะกินขาย่าเหรอลูก จับหน่อยเขาชอบเต้นแล้วนะเดี๋ยวนี้
โอ้ใช่ดูสิ
ไหนเต้นให้ดูสิตึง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  ดึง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 ตึงดึงดึงตึงตึงตึงเฮ้ยป้าต้องแบบคอยยกเขาหน่อยนึงแบบอย่างเงี้ยดึงตึงดึงดึงตึงตึงตึงดึงดึงดึง เออชอบเต้นครับเออยิ้มใหญ่เลย
เดี๋ยวได้ยิน
เออ ชอบเขาชอบเอออยากจับงาม
เขาชื่ออะไรเขาชื่อพี่ปิ้งใช่ปะ
ชื่อพี่หมูปิ้งเปล่าตุ๊กตาพี่หมูปิ้งเอ้ยคุณปู่คุณย่าไม่สนใจป๊าป๊าเลยสนใจแต่หนูใจแต่หนูใจแต่หนู
กัดเลย
เฮ้ยกัดเลยครับ
พี่หมูปิ้งกัดพุงลูกเลย
เออ
กัดพิงเลยกัดพุงเลย
นั่งพักบ้างเมื่อย
ปู่เมื่อยครับ
เมื่อยวะ
หนูตัวใหญ่ครับ
หืม
เต้นดีกว่าเต้นดีกว่า โอ้โหอยากเต้นนะอยากเต้นตึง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 โอ้โหยิ้มใหญ่เลยเหรอ นี่นี่
อยู่ไม่เฉยจริงๆอ่ะ
นี่โอ้โหดูเท้าดูเท้าก่อน
อืมแน่นจริงๆเลยเรา
แน่นมากเลยครับอืมจับแน่นเลยเห็นไหมมือแข็งแรงมากเลยนะ
นับทีนับหนึ่งก่อนหนึ่งสอง สาม เอายืนดิเอาตึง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 
เต้นที่เต้นที่ ตัวใหญ่ซะด้วยนะเราอ่ะ
เออ
เลอเหรอจะกินปลาเหรอ
โอ้
โอ้ดึงปลามากินแล้วนะ
อืม
ปู่เอาอะไรให้กินล่ะครับง่ำกินปลาอย่างเดียวเลย
ดีโปรตีนเยอะดี
ระวังนะครับเดี๋ยวมันทิ่มปากนะลูกกินหลามเหรอ ง่ำ ง่ำ
สนใจปลาตัวนี้
ง่ำ ทำไมอยากกินปลามากเลยเหรอลูก โอ้โห ง่ำระวังนะระวังนะ เออ เฮ้ย เฮ้ยเต่าหายเฮ้ยเต่าหาย เออจะเอาจะเอา
ขอก่อนขอก่อนขอครับอย่างนี้ลูกขอก่อน
ขอก่อนย่าบอกให้ขอก่อน
ขอครับขอครับยื่นมือมาขอครับนี่แบมือสิแบมือ
เออขอจับขอจับเฮ้ยแม่มาแม่มา
นี่เลย อุ้ยใครมาแล้วลูก
อุ้ยออกจากแท่นเลยเหรอ
แม่มาเฮ้อโอ้อารมณ์ดีเหรอ เฮ้อ อ่า
มือก็จะจับไอ้เท้าหมา
อืม ใช่
ตาก็อยู่ที่ตัวปลา
อันนั้นของชัวร์ฉันอยู่กับฉันแน่ๆ
เออ ใช่ใช่สองมือสองอย่างในเวลาเดียวกันอะ
อืม
ทำได้อะ
โอ้ โอ้ เฮ้อ
ผลไม้อะไร
เล่นกับปู่กับย่าสักพักแล้วเดี๋ยวต้องถึงเวลากินผลไม้ละวันนี้กินอะไรนะ
กินลูกพรุนกับแอปเปิล
แอปเปิ้ล
แอปเปิล
อะไรคือแอปเปิ้ลนะ
แอปเปิล
ยายา
ตอนแรกจะให้ลูกพีช
นี่ เมียมีทักษะด้านภาษา
ยังไง
ดีไงดีไง
ดีมาก
เออ
<laughs> หมายถึงเกรดดีอะนะ
ใช่ครับดีด็อกด็อกบวกเต็มที่ก็ได้แค่นี้ไม่เกินนี้
แรง
แม่
ทำอะไรอะลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
ลุกขึ้นมาเลย
เออนี่นี่นี่
ลุกเองลุกเอง
เออ เฮ้ย เฮ้ย
ฮะ ฮะ
เฮ้ยยิ้มจ้าเออ
ไหนยังไงยังอีกนะ เหรอ
ฮะ คุณย่ามาดูแล้ว อ่าต้องนับให้ดูนะ
ไหนยังนี่หนึ่ง สอง
นี่นั่งนะ
สา ม สี่
เออ นี่โชว์คุณย่าโชว์คุณย่า โชว์ย่าเร็วเฮ้ย
เจอกันยังเลย สอง
เฮ้ย
สี
เอ่อ
ห้า
ฮ่าเออ
งง ยิ้มแล้วยิ้มอย่าอย่ายิ้ อ่ะยิ้มยิ้มยิ้มยา ยิ้มใหญ่เลย
เออ
กรีดกรีดกรีด
เอ๊ะ
โอ้โห หล่อจังเลยเนี่ย
นี่นี่นั่งอยู่นานเออ
โอ้โห
อ่ะยืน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 ว่าเพื่อเพื่อเพื่อ
เออเออยืนแล้วจะเต้นเลยแหละ
เอ๊ะ เนี่ย
ใครหล่อครับพร้อมหล่อ ชอบให้ชมด้วย
บ้ายอครับเด็กคนนี้
หล่อมากเลยอ่ะโอ้โหหล่อโอ้โห
อืมจะเต้นจะเต้นจะเต้น
โอ้โห เฮ้ยดูสิ
เออ
หล่อมากเลยครับ
เฮ้ยเฮ้ยหมามีอะไรอ่ะ
ขนม ขนม ขนม
โอ้โหเห็นแกกินนี่นะโอ้โห
เอ้ยดูทำท่าหล่อทำท่าห้ล่อ
โอ
เดี๋ยวนี้ไม่งอแงเลยนะ
ไม่งอแงเลย
จะงอแงเฉพาะตอนแบบง่วง
ง่วง
ไม่ก็เบื่อ
ง่วงหิวเบื่อ
โอ้
อ่ะอ่ะมาแล้ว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 
น่ารักได้แม่
อ่าเดี๋ยวให้ยาป้อน
นี่ของลูกอยู่นี
อู
่
้
เออมัมมัมมัมต้องให้คุณปู่ช่วยเชียร์นะคะ
เออเออ มาม เย้
อ้าม
เก่งจังเลยเก่งจังเลย
อ้ามครับไม่ยอมอ้าปากอ้ามครับ
มัมมัมมัม
อ้าว
ยังไม่ทัน
งำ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 
แต่ว่าช่วยเชียร์หน้า
โอ้ย
งำ
แปลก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 ๆรู้
เฮ้ย
อะไรเนี่ย
อร่อยว่ะ
รสชาติเป็นยังไงลูก
พีช พีชกับอะไรเนี่ย
รสชาติเป็นไงลูก
อันนี้ไม่ได้ใส่พีชแล้วค่ะใส่เป็นแอปเปิ้ลมะละกอ
อ่า อืม
อ๋อ
แล้วก็ลูกพรุนค่ะโอ้
พลอยต้องจ้างแล้วล่ะคำระบาดได้ไหมเนี่ยไม่ยอมอ้าปากอ้ำ
งำ
อ่า
อ้ำ อ้าปากครับลูก
งำ
ลูกปู่กินอะไรอะคะ
อะไรครับ อะไรครับ
งำงำงำโชว์หน่อยเก่งจังเลย
เย้
เฮ้
เก่งมากอ้ำอ้ำ
เวลากินข้าวแต่ละทีทั้งบ้านหยุดทุกอย่างเลยครับต้องมาเชียร์
เขามาเชียร์
อ้ำ
อ้าว
งำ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 เป็นไง
เป็นไงรสชาติเป็นไงครับอร่อยไหม
เป็นไง
วันนี้เป็นสูตรใหม่ได้สดนะคะ
งำงำโหสุดยอดเลยอะ
โอ้ อร่อยแล้วใช่ไหม
งำงำงำมองปู่ใหญ่เลยนะเขามองปู่ใหญ่เลยนะ
ว้าว
คุณอยากจะกินแก้วนั้น
เก่งมากเลยเยี่ยมจริง
อืม ทำไมปู่ได้กินแก้วนั้นน่ะ
อร่อยโอ้ยยมยม
งำงำ
คนลุ้นเต็มเลย
เออ อ่า เยอะมากเลยนะเกือบหมดแล้วนี่
ลองดูไหม
อ่ะแล้วกินอีกแล้ว
เอาอีกไหมเอาอีกไหมครับ
ไปอีกแล้ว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 
ใกล้หมดแล
ง้ำ the last one แล้วนี่ใช่ไหม
ว
ยังยังยัง
อ๋อ
ยัง
นี่แล้ว
อ๋อครับ
ทำครับ
เอ้ย
โอ้ยปู่อยู่ปู่ดูอยู่ปู่ดูอยู่
เฮ้
กินหมดแล้วครับเก่งมากเลย
เก่งมากเลยค่ะ
เล่นกับปู่เล่นกับย่าแล้วก็กินแล้วเดี๋ยวก็นอนเออ
เออโชว์โชว์แม่อุ้ยพ่อกินเก่งครับอื
เก่งมาก โอ้โห
เก่งมากๆเลย
นึกว่าเก้าอี้สระผม
ม อืม
นอนได้นั่งได้
ทำไมมองปู่เลยเลยอะ
ตึงๆครับ
อย่าชวนปู่เล่นครับ
เรารู้จักกันเหรอ เรารู้จักกันเหรอ
ชวนปู่เล่นครับ
ฮะ
อืมเออ
นี่แหละ
สนุกเลยเพลิน
เพลิน
อืม
พร้อมชอบของเล่นใหม่ๆให้พร้อมปิดคลิปนะบายบาย บายบายสิ อืมให้จับ ให้จับ โอ้ เออ บ๊ายบาย